เอ อนันต์ ความสุขพอเพียงบั้นปลายชีวิต ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่น่าชื่นชมอย่างมาก ของนักแสดงรุ่นใหญ่ เอ อนันต์ บุนนาค หลังทำฝันของตัวเองให้เป็นจริง ด้วยการเพาะพันธุ์กล้วยไม้แล้วนำกลับคืนสู่ป่า ณ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ จากความชอบเรื่องกล้วยไม้สู่การเป็นนักอนุรักษ์เต็มตัว ทุ่มเทด้วยหัวใจ เปลี่ยนพื้นที่บ้านสวนหลายไร่เป็นโรงเรือนเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ มีห้องแลบส่วนตัวคอยประคบประหงมดูแลจนออกดอกสวยงามให้ชื่นใจ นอกจากนี้ยังมีไม้ดอกไม้ผล และพืชพันธุ์นานาชนิด เป็นชีวิตเรียบง่ายในบ้านสวนร่มรื่นสดชื่นและสงบ แถมยังให้ความรู้เรื่องดอกไม้และธรรมชาติผ่านอินสตาแกรมเสมอทางด้านภรรยาอ้นศรีพันธ์ที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพ แม้จะต้องอยู่ห่างกับสามี นานๆได้กลับบ้านที่เพชรบูรณ์ที แต่เจ้าตัวก็มักจะโพสต์รูปและคอมเมนต์ให้กำลังใจลุงเออยู่เสมอ พร้อมชื่นชมความสุขของลุงนั้นมีประโยชน์มากมาย และยังบอกด้วยว่าในปีนี้ลุงเอยังคงเดินหน้าทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจต่อไป โดยเตรียมนำกล้วยไม้เอื้องเก๊ากิ่วกลับไปคืนป่า เป็นเรื่องราวดีๆที่นักแสดงอย่างเอ อนันต์ บุนนาค ที่ทำความฝันของตัวเองให้เป็นความจริง ด้วยการเพาะพันธุ์กล้วยไม้เพื่อนำกลับคืนสู่ป่า ณ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยนอกจากเป็นบ้านสวนเพื่ออยู่อาศัยแล้ว ยังเปลี่ยนพื้นที่หลายไร่เป็นโรงเรือนสำหรับเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ จากความชอบกล้วยไม้สู่การเป็นนักอนุรักษ์เต็มตัว เปลี่ยนพื้นที่บ้านสวนหลายไร่ให้เป็นโรงเรือนเพาะเลี้ยงกล้วยไม้นอกจากนี้ยังมีไม้ดอกไม้ผล และพืชพันธุ์นานาชนิด เป็นชีวิตเรียบง่ายในบ้านสวนร่มรื่น สดชื่น และยังให้ความรู้เรื่องดอกไม้และธรรมชาติเสมอ ส่วนทางด้านคู่ชีวิตอย่างอ้นศรีพันธ์ที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพ ถึงแม้จะต้องอยู่ห่างกับลุงเอ ที่ได้กลับบ้านที่เพชรบูรณ์ แต่ก็คอยให้กำลังใจอยู่เสมอ พร้อมชื่นชมว่าความสุขของลุงนั้นมีประโยชน์มากมาย พร้อมทั้งยังบอกด้วยว่าลุงเอยังคงเดินหน้าทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจต่อไป โดยเตรียมนำกล้วยไม้กลับไปคืนป่า โดยอ้นยังคอยโพสต์ภาพผักผลไม้จากสวนของลุงเออยู่เสมอ